สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปก่อนนะครับ มันโคตรสวยอะครับ ทุกคน ดูวิวสักก่อนครับ อย่างสวยครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานไปนะครับ ไปครับ เหนื่อยครับ จังหวะนี้เราอยู่ที่สะพานแล้วนะครับ สวยมากครับ วิวสวยจริงๆครับ วิวสวยจริงๆครับท่านผู้ชม น้ำใสมากทุกคน ดูจากตรงนี้อะ จังหวะนี้นะครับ ก่อนที่จะลงน้ำเล่นเราต้องผ่านก้อนหินไปให้ได้ก่อน แล้วมันโคตรโหดอะครับทุกคนดู ไปยังไงต้องสู้ ทางดีๆไม่เดินมาเดินทางนี้ครับ จังหวะนี้ลงก่อน เดี๋ยวตกมากทุกคน ลงแล้วครับตรงนี้ จะถึงแล้วอีกนิดเดียวทุกคน ก่อนก่อนก่อนจะเล่นน้ำต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะ ผ่านไม่ได้ไม่ได้เล่น คือทางดีๆไม่ลงครับมาลงทางนี้ ถึงแล้วทุกคน เราขอตัดภาพ ตอนนี้อยู่ที่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ น้ำอย่างใสอะ น้ำอย่างใสครับทุกคน ดูดิ วิวสวยวิวสวยมากแสงแดดมาพอดีครับ เย็นสบายครับ ไปต่อ ดูดิ ดูดิครับ มีที่นั่งให้ด้วยนะ มีที่นั่งให้ด้วย หนึ่งสองสาม ชัวร์ เดี๋ยวจะดำใต้น้ำให้ดูทุกคน รอแป๊บหนึ่ง เอาจุดนี้นะทุกคน อุ้ยเย็นมากทุกคน ฮึดสองสาม เดี๋ยวผมจะดำน้ำให้ดูนะครับทุกคน หนึ่ง หนึ่งสอง แบบ คือ น้ำแบบใสมากทุกคน เย็นมากทุกคน มาทุกคนนะครับถ่ายต่อนะครับ ดูแม่ผมครับ อยู่ที่สะพานนะครับเมื่อกี้ผม ขึ้นให้ทุกคนดูแล้วนะครับ โอ้ย น้ำเย็นมาก น้ำสะอาดใสสะอาดครับทุกคน ไม่มีแม้แต่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำให้ดูนะครับ ดูครับ อุ้ยเกือบปิวครับ ดูน้ำครับดูน้ำก่อน ไม่เหมือนจะเล่นน้ำจริงเลยนะ เย็นมาก เห็นใต้น้ำไม่เลยอ่ะ โอ้ย หนาว ขอ ปรับสภาพก่อนครับ พี่กับปิว กับ กับปิวนะครับท่านผู้ชม กับปิว ตรงนี้อันตรายมาก ต้องมีผู้ปกครองครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ย อุ้ยตรงนี้น้ำตาลจริงทุกคน น้ำตาลจริงทุกคน อุ้ย ว้า เจ็บปิวทุกคน โชคดีมีก้อนหิน โชคดีมีก้อนหินทุกคน ไปที่ปลอดภัยก่อนดีกว่าทุกคน เมื่อกี้มาโหดเกินไป ตรงนี้ตรงนี้เล่นได้นะครับ นี่คือตัวที่ผมเล่นครับ อย่างโหดใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับ ตัวนี้ใครๆก็เล่นได้นะครับ ดูดิ ไม่ไม่อันตรายเหมือนเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะให้ให้รู้ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ เป็นไงทุกคนสวยไหม โอเค เดี๋ยวจะดำน้ำให้ดู หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสาม เย็นสบายทุกคน แต่ทางเดินยากนิดนึงทุกคนแต่ถ้าใครอยากไปง่ายๆก็ ก็ไปทางนู้นได้ครับ เดินทางก่อน ถ้าไม่อยากเล่นน้ำนะ ก็ ก็นอนเล่นเหมือนผมได้นะครับ ดู ดูครับ นอนสบายเลยทุกคน นอนชมวิวทุกคน โอ้ย โอ้ย ดูต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองอันนั้นเพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับจะไปลอง หวาดเสียวนะครับ มันปิวมันเร็วมากเลยอ่ะ ขอกำลังใจหนึ่งไลค์นะครับ ขอกำลังใจหนึ่งไลค์นะครับทุกคน กดติดตามให้ด้วยครับ ผมจะลองแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันตรายจริงอันตรายจริงอันตรายจริง ไม่ได้โมครับ อันตรายจริงไม่โมครับ มันมันปิวมันปิวมากปิวมันปิวอ่ะ ดูน้ำก็รู้แล้วทุกคน กำลังใจด้วย ดู ดูดูดูทาง โคตรน่ากลัวเมื่อกี้ผมปิวเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดสกอร์ให้ดูนะ ดูแล้วหวาดเสียวไหมทุกคน น่าจะสวยนะไม่น่าหวาดเสียว เออ ขอตามตากล้องไปที่อื่นนะครับ จังหวะนี้น้องผมกลัวน้ำเย็นนะครับเขาไม่กล้าขึ้นมานะครับ ดูครับ มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทางหวาดเสียวจริงอ่ะ โอ้ยโอ้ย ฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองไปใต้สะพานนะครับ ตรงนี้อ่ะเดินง่ายกว่าเมื่อกี้นะครับทุกคน อาจจะเป็น น่าจะ นิดนึงอ่ะ แต่ยากมากทุกคน สำหรับผมยากสำหรับทุกคน สำหรับบางคนง่าย โอเคเดินได้ ไป ต้องจับกิ่งไม้นี่ เนาะ ฮึดจำฮึด ไป ตรงนี้ เราจะไปใต้สะพานกันตรงนู้นครับ ตรงนู้นครับ ไปต่อทุกคน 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 นี่เราเดินทางก้อนหินนะครับถ้าเราจะไปเล่นใต้สะพาน เดินตามก้อนหินเลยนะครับสบายสบายครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ไปต่อครับ วางรองเท้าไว้ก้อนหิน ใต้สะพาน ของแท้ ใต้ก้อนหิน ไม่มีก้อนหินเลยตรงนี้ครับสบายสบาย เราขอตัดภาพไปก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยพูดนะตอนนี้ ไงทุกคนสวยไหมน่าเล่นไหมครับ เดี๋ยวผมจะช่วยทำโดนนะครับ บอกแล้วนะครับว่าโซนตรงนี้ไม่มีก้อนหินนะครับ คือผมจะสะพานนิดนึงนะ ต่อ ตื้นตื้นจริงนะทุกคน ลื่นจริงครับ ลื่นมาก ดู ใสอะ ตรงนี้ก็เริ่มมีก้อนหินนิดนึงนะทุกคน ตรงนี้อะ ตอนแรกผมเดินมาตรงนี้แล้วเปียกนิดนึงครับ ก็ได้อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนก้อนหินใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูครับขอตั้งกล้องก่อน กระโดดนะครับ สองสาม มันมากทุกคน
กระโดด ที่ที่
มันทุกคน
ไหลรอบเอง
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ ไม่รู้ว่าแม่จะเลือกทางไหนนะ
เน็ตนี่เหมือนกัน
เมื่อกี้เราอุตส่าห์มาทางนี้ครับ
อ้าว
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ
ชื่ออะไรนะ
รู้สึกว่ามันมีอยู่ในนี้
ดูครับกำลังจะเลือกอยู่ว่าเราไปทางไหนครับ
ตาลืน
ควรตาเลินไปไหนแล้ว
ไม่มี
ลองพี่อังพูดเลยก็ได้
ดูไหม
กวนตาเลินเขาศูนย์
ขอโทษที พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
ซีริซีริมั้ง
ไหนขอชิมชื่อใหม่ดิ เอาเรือเรือ
จังหวะนี้กลับทางเดิมครับ
ไม่เห็นหลังคาบ้านอ่ะ
เสียเวลามากทุกคน
คนอยู่ในนั้นอ่ะคนหาปลา
อีกหกร้อยเมตร
โอ้โห
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสี่สองสองสี่
นั่นน่ะคนหาปลาเต็มเลย
ดูดิต้องกลับทางใหม่
มีเบ็ดเต็มเลย
เดี๋ยวผมจะเปิดกระจกให้ดูทุกคน
นั่นไม่ใช่เรือหรอเรือหรอ
อ๋อเมื่อ
มันก็มีบ้านโผล่มา
เมื่อกี้ผมผ่านไปแล้วนะทุกคน
นั่นไหนกล่องกล่องนั้นแล้วว่ากล่องบ้านไหนแล้ว
ไม่เป็นไร สวัสดีครับ เราเปลี่ยนที่นะครับ เราจะไปปีเดมาร์นะครับ ผมเพิ่งตื่นนะครับ ดูครับน้อง ผมครับเศร้าไม่ได้ไปที่เขา ไม่ได้ไปที่เขานั้นใช่ไหม
เขาสูนนี่
ใช่ โดนอะไรครับ โดนโดนโดนแม่ว่าครับกับพ่อ มีปัญหานิดนึงครับ
หีหี
ขอลาไปที่เราจะไปกางเต็นท์ที่ใหม่นะครับ ขอโทษนะครับที่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายต่อ เหนื่อยมากเลยครับ เพิ่งตื่นครับวันนี้ตอนเช้า สวยสวยมากครับ อ่านี่นี่เต็นท์ของเรานะครับ เราจะกลับแล้วครับ อย่างเหนื่อยอะครับ วันนี้ จริงเหรอ
รองเท้าก็ ตกไปนะ
นะครับ นี่เราเจอปัญหาครับรองเท้าผมหลุดครับ ดู ทำไงดี เดี๋ยวให้แม่ช่วย เพิ่งเก็บเต็นท์เพิ่งเก็บเต็นท์เสร็จครับทุกคน ตรงนี้ครับ โคตรเหนื่อย เดี๋ยวจะกลับแล้ว เตรียมเตรียมเตรียมรถเสร็จหมดแล้วทุกคน อย่างเหนื่อย ไม่มีอะไรมาก ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดช่อง ปาล์มบีดด้วยนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ